Check dream is dead.
Check. The dream is dead. กูต้องยอมรับความจริง สิ่งอะไรเนี่ยอ่ะสิ่งความฝันที่มัน fading. I gave up. Was too much. Yeah, เราแล้วละคำสัตย์เราถึงสารที่ต้องยอมแพ้จำได้ไหมวันนั้น วันที่กูเริ่มลุยด้วยความฝันที่มันโคตรใหญ่ The pressure was real คำพูดคนรอบข้างที่คอยแต่จะดูถูกมึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้กูสู้แต่แรงต้านทานมันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นมึงเห็นกูแค่ยิ้มไม่เห็นตอนกูต้องนอนร้องไห้ในทุกๆคืน The game was rigged กูพยายามจะเปลี่ยนกงแต่โลกมันไม่ยอมกูหมดแรงที่จะวิ่งต่อขอแค่ได้หยุดพัก Just let me be calm ความฝันนั้นมันสวยงาม แต่ชีวิตจริงมันโหดร้ายและมีราคากูเลือกที่จะ surrender เพราะกูไม่อยากจะจมหยกน้ำตา I let it go กูปล่อยมือจากสิ่งที่กูเคยรักที่สุด It hurts like hell มันโดนมีดกรีด No turning back พวกมึงไม่เข้าใจหรอกความรู้สึกของการต้องทิ้งทุกอย่างไป The weight was too heavy กูแบกมีไม่ไหว I'm just tired. Silent quitter. กูพ่ายแพ้ต่อแรงกดดันที่มันถาโถมมึงคือ the winner เพราะมึงไม่ยอมให้กูได้ไปถึงจุดที่กูโหยหา Dream is fading ความฝันกูมันเลือนลางหายไปกับควันกูให้แล้วจบ มึงจำไว้ I chose the easy way I ran มึงทำสำเร็จ มึงทำให้กูต้องกลับมาสู่ความเป็นจริง เดินออกมาอย่างเงียบงับนี่คือเสียงของคนที่ยอมจำนนแล้ว Silent quitter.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  Shout out, real up, real up, real up. Yeah, ยอมจำเร็ว Check, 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 check. Yeah. ตอนนี้กูอยู่ตรงนี้ในชีวิตที่พวกมึงอยากให้เป็นเซนไม่มี passion มีแต่ความว่างเปล่าที่คอยจะเข้ามาเติม I feel the emptiness ในทุกการหายใจ มันคือความสูญเสีย มึงได้ในสิ่งที่มึงต้องการเห็นกูกลับมาเป็นคนธรรมดาที่มันเชื่องเชื่องกูไม่โทษใครหรอกกูโทษคนที่มันไม่แข็งแกร่งพอที่จะทนกับคำดูถูกคนตลกที่มันไม่เคยจะรอกกูคือ the failure ที่ต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายชีวิตมันต้องไปต่อแม้ไม่มีความฝัน I gotta survive ชีวิตมันต้องไปต่อแม้ไม่มีความฝัน I gotta survive. The fire's out แล้วไฟในใจกู มันดับลงไปแล้ว มึงชนะแล้ว เสียงกดดันจากทุกทางมันทำสำเร็จ I close my eyes มองเห็นภาพความฝันที่กำลังถูกฝัง กูจะอยู่ตรงนี้ ในที่ที่พวกมึงกำหนด Forever bound. Silent quitter. กูพ่ายแพ้ต่อแรงกดดันที่มันถาโถมมึงคือ the winner เพราะมึงไม่ยอมให้กูได้ไปถึงจุดกูโอยหา Dream is fading ความฝันกูมันเลือนลางหายไปกับควันกูให้แล้วจบ มึงจำไว้ I chose the easy way I ran มึงทำสำเร็จ มึงทำให้กูต้องกลับมาสู่ความเป็นจริง เดินออกมาอย่างเงียบนี่คือเสียงของคนที่ยอมจำนนแล้ว Yeah. Silent quitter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 . Yeah. Silent quitter. The dream's gone. Too much pressure. I can't go on. It's over. Beat stops abruptly.